มีดเดียว
มีดเดียวนี่คืนเดียวนี่คืนเดียวนี่
กะลา
เออ
1,500
คือว่ามันไม่หมดเลยแบ่งเป็นสองถ้วย
ครับเอาอันลองให้ผมดูมีดเดียวมันไหลจริงหรือไม่จริงเอาอันนี้ใส่นี่นะ เอามาใกล้เอามาดูดิว่ามันจะออกตามมีดจริงไหมเอามาซูมเลย นี่เห็นไหม นี่ มันจีแซงมีดเดี๋ยวได้เห็น
แค่ ช้ามันไม่ทันนะ
ถ้าช้าไม่ทันนะต้นนี้นะ
ป้า
ดูการไหล ดูการไหล พอใจเลยเนาะ นั่น
ป้ากันไหลไหม
อันนี้บุกตอนเช้าครับนี่มาดูแก
อันนี้ตอนเช้านะคะมาหยอดน้ำกรดอยู่นะคะ
กำลังหยอดน้ำกรด มาดูการไหลใกล้ๆดิ
โอ้ออก อันนี้มีดเดียวนะคะ เนี่ย
มีดเดียว
เดียว
โอ้มีดเดียวเจ้าเดียว
มาดูอีกต้นหนึ่ง
<laughs> มาดูอีกต้นหนึ่งนะคะ
ดูอีกต้นหนึ่ง
ต้นนี้โห
อันนี้ กระคุหน่อยครับ
อันนี้
<laughs> กระคุหน่อยเรามาดูใกล้ๆนี่มันจะเต็มจริงไหมเนี่ย มีดเดียว ดู
นี่ ต้นที่สองนะคะ มีดเดียวจริง ๆนะคะ ไหลไม่หยุดเลยอะค่ะ อันนี้ตอนเช้านะคะ มาลงพื้นที่นะคะ
ใช้ปุ๋ยเอเวอเรสต์เป็นปีที่สองนะครับเนาะปีที่สองนะครับป้อเนาะ
ครับ ครับปีที่สอง
เดี๋ยว ครับเดี๋ยวผมขอสอบถามป้อกำเนาะว่าแต่ก่อนที่ว่าป้อบ่เคยรู้จักปุ๋ยเอเวอเรสต์เนี่ยป้อเก็บยางป้อขายยางได้ขนาดนี้ก่อครับ
บ่ได้ครับได้ประมาณ200
มาได้เนาะ
โล
ครับ
เดี๋ยวใจประมาณ300กว่าโล
ครับน้ำหนักเพิ่มขึ้นก่อนเนาะ
น้ำหนักเพิ่มขึ้นครับ
แล้วก็ผมถามว่าเวลาป้อกรีดอะหน้ายางมันเป็นไรห้อง
ในยังดีนิ่ม
ครับน้ำยางเป็นไรห้อง
มันยังดีแข็ง
อ๋อครับ
อันนี้ซ่องนี่ซ่องมีแต่ตัดได้2
นี่
วัน
2 เมตร2 วันนะครับนี่ฝนก็มาตกใช่นะ
อืม ใช่ใช่
นี่ 2 วันนะครับ ซึ่งนี่
เนี่ย 2 วัน มันหน้ามันจะหนิ่ม
หน้านิ่มนะครับ
คือยางอันแบบเปลือกมันหนิ่มมากอ่ะ
ครับ เปลือกนิ่มมากเปิดเป็นน้ำยางก็คือโอเคดี
ตัด ตัดเปิดเป็นน้ำซึ่งยางก็ออกดี
ออกยางก็ออกดีนะครับ
นะ ตัดอยู่ประมาณวันที่4อ่ะ
พอ วันที่สี่นะ
วันที่4นี่คือว่าไล่โจกเลย
อ๋อ
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ร้านขาตัวแทนจำหน่าย หรือเพจที่ท่านกำลังรับชมอยู่นี้ คิดจะเพิ่มผลผลิตคิดถึงปุ๋ยเคมีธาตุอาหารรองเอเวอเรสต์พลัส